เปิดแล้วนะครับ วันนี้เปิดให้จองซื้อพันธบัตรออมทรัพย์บน Wallet สบม ผ่านแอปเป๋าตังนะครับ สามารถเข้าไปจองซื้อพันธบัตรออมทรัพย์นะครับ บนแอปเป๋าตังได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ วันที่ 6 มีนาคมถึง 19 มีนาคม 2567 เลยทีเดียวนะครับ โดยพันธบัตรออมทรัพย์นะครับบน Wallet สบม ของกระทรวงการคลังในปีงบประมาณ 2567 นะครับ ครั้งที่1นะมีจำนวน 2 รุ่นด้วยกันที่เปิดขายกับประชาชนทั่วไปนะครับ คือรุ่นอายุ 5 ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 3 ต่อปีนะครับ รุ่นอายุ 10 ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 3.4 ต่อปี จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนนะครับ ลงทุนเริ่มต้นเพียง 100 บาท และสูงสุด 50 ล้านบาทนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนบน Wallet สบม สามารถไปลงทะเบียนเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้จะให้ดูวิธีการลงทะเบียนอย่างละเอียดด้วยนะครับ แล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับตัวพันธบัตรตัวนี้นะครับ เพราะนั้น วันนี้เป็นวันแรกของการเปิดจองซื้อ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปจองซื้อด้วย และเดี๋ยวผมจะแคปมาให้ดูนะครับว่าการจองซื้อขั้นตอนต่างๆนะครับ เป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวจะเอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับพันธบัตรออมทรัพย์กันเลยดีกว่าครับ การจัดจำหน่ายพันธบัตรออมทรัพย์ของกระทรวงการคลังในปีงบประมาณ 2567 ครั้งที่ 1 นะครับอ่ะเรามาอธิบาย รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ และรุ่นชื่อแล้วกันนะครับระยะเวลาการจัดจำหน่ายวันที่ 11 ถึง 19 มีนาคม 67 นะครับ รุ่นอายุและอัตราดอกเบี้ย รุ่นอายุ 5 ปีนะครับ จัดจำหน่ายเฉพาะประชาชนทั่วไปสามารถจองซื้อได้นะครับ เป็นรุ่น SB293B นะครับ อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 3% ร้อยละ 3 ต่อปีนะครับ แล้วก็รุ่นอายุ 10 ปีจะมีแบ่งออกเป็นนะครับ 10 ปี รหัส SB343B นะครับ ซึ่งเป็นของประชาชนทั่วไปจองซื้อได้เท่านั้นนะครับ อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 3.4 ต่อปีนะครับ รุ่นอายุ 10 ปีนะครับ รหัส SB343C นะครับสำหรับนิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไร อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 3 ต่อปีนะครับ การติดตั้งนะครับสามารถที่จะสแกน QR code นะครับ หรือเข้าไปที่นะครับ ไปที่ Play Store นะครับหรือ Google Play นะครับหรือ App Store นะลองเข้าไปดูนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าเป๋าตังนะครับ ในหน้าจอของตัว App Store ก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้ ถ้า Play Store ก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ ก็ติดตั้งซะ เมื่อติดตั้งแล้วนะครับ มันก็จะให้ยืนยันตัวตนนะครับ เพื่อสมัครลงทะเบียนแอปเป๋าตังโดยให้ถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็ กรอกพอถ่ายรูปปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นข้อมูลเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักนะครับ กรอกถ้าไม่ขึ้นก็กรอกไปนะครับ แล้วก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับ คราวนี้มันจะส่ง OTP นะเพื่อยืนยันว่าคุณเป็นเจ้าของหมายเลขนี้นะครับ คุณก็ตั้งค่า OTP เลยนะกรอก OTP ที่ส่งไปนะครับ คราวนี้เราก็จะเห็นข้อมูลนะครับรายละเอียดของบัตรประจำตัวประชาชนนะครับก็จะเปลี่ยนชื่อจะเพิ่มอะไรนะครับลองดูรายละเอียดนะครับแล้วก็กดถัดไปนะ คราวนี้ให้เตรียมสแกนใบหน้านะครับทำการสแกนใบหน้าของคุณพร้อมตั้งค่าพินก็เป็นอันจบเสร็จสิ้นกับการลงทะเบียนแอปเป๋าตังนะครับคราวนี้พอลงทะเบียนแอปเป๋าตังปั๊บเนี่ยในหน้าจอนะครับของแอปเป๋าตังเนี่ยมันจะมีคำว่า Wallet สบมเนี่ยดูหน้าจอตรงนี้นะครับให้คลิกเข้าไป Wallet สบมนะครับกดคลิกถัดไปนะครับ มันจะมีข้อมูลรายละเอียดอยู่นะครับแล้วก็คราวนี้มันให้สมัคร Wallet สบมตาม eKYC นะครับก็ทำการยืนยันข้อมูลไปนะครับพอยืนยันข้อมูลไปสมัครเสร็จสิ้นแล้วการ์ด Wallet จะค้างอยู่หน้านี้นะครับกำลังตรวจสอบข้อมูลเลือกตรวจสอบสถานะล่าสุดเพื่อดูผลการสมัครนะครับ รอหน่อยนะ คราวนี้วิธีการลงทะเบียนกรณีเป็นผู้เยาว์อายุ 15 ปีบริบูรณ์แต่ไม่ถึง 20 ปีนะครับก็จะมีวิธีการลงทะเบียนดังต่อไปนี้นะครับ โดยนะจะแสดงหน้าจอแนะนำให้ลูกค้ายืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยพร้อมกับผู้ปกครองภายใน 30 วันหลังได้รับ OTP นั่นเองนะครับเพื่อให้ความยินยอมว่ายินยอมให้ผู้เยาว์นะครับ เปิดบัญชีนี้นั่นเองนะครับ นะพอยืนยันตัวตนกรณีสแกนหน้า อันนี้คือกรณีสแกนใบหน้าไม่ผ่าน 10 ครั้งนะครับกรณีลูกค้ายืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้าไม่ผ่าน 10 ครั้งแอปจะแจ้งให้ลูกค้ายืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยนะครับภายใน 30 วันก็ไปที่ธนาคารกรุงไทยเลยแล้วก็ไปเสียบนะครับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ นะ สาเหตุและวิธีการแก้ไขในการลงทะเบียนเปิด Wallet สบมนะครับสมัครใช้บริการไม่สำเร็จนะครับ กรอกข้อมูลไม่ครบนะไม่ถูกต้องกดสมัครใหม่อีกครั้งเพื่อยืนยัน ตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนกรณีสแกนใบหน้าไม่สำเร็จนะครับ สามารถลองใหม่หรือนำบัตรประจำตัวประชาชนไปยืนยันที่สาขากรุงไทยนะครับในกรณีสแกนใบหน้าผิด 10 ครั้งนะครับก็ต้องทำการนะนำบัตรประจำตัวประชาชนไปยืนยันที่ตู้ ATM หรือสาขากรุงไทยในวันถัดไปนะครับดำเนินการภายใน 30 วันกรณีสมัครใช้บริการไม่สำเร็จนะครับข้อมูลของลูกค้าอาจจะติดเงื่อนไข นะครับเรื่อง FATCA นะครับหรือ CDD ทำให้ไม่สามารถกรอกข้อมูลได้หากกรอกผิดสามารถลองใหม่ได้ในกรณียืนยันตัวตนที่สาขาก็สำหรับผู้ที่อายุ 15 ปีถึง 19 ปีต้องนำบัตรประชาชนนะครับพร้อมผู้ปกครองไปกรอกแบบฟอร์มยืนยันตัวตนนะครับเชื่อมต่อข้อมูลไม่กรณี Wallet สบมระบบไม่สามารถแสดงข้อมูลได้ก็แสดงว่าเชื่อมต่อข้อมูลไม่สำเร็จไม่สามารถเรียกข้อมูลที่แสดงได้กดลองใหม่นะ refresh ใหม่หรือปิดแอปแล้วก็เปิดแอปใหม่นะครับกรณีสมัครใช้บริการไม่สำเร็จนะครับเนื่องจากตรวจสอบข้อมูลหน้าบัตร OCR แล้วไม่ถูกต้องหรือเกิดความผิดพลาดระหว่างการสมัครให้เริ่มสมัครใหม่อีกครั้ง เปิด Wallet สบมสำเร็จปุ๊บนะครับ คุณเข้ามาปั๊บเนี่ยมันจะมีเมนูแบบนี้เลยนะครับ มีเมนูใหญ่นะครับ ที่คลิกเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมาสู่หน้าจอแบบนี้ กรณีคลิกซื้อขายพันธบัตรมันจะมาสู่หน้าจอแบบนี้นะครับ ณ ตอนนั้นตลาดแรกมีพันธบัตรอะไรขายอยู่นะครับ มันก็จะมีให้เลือกนะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นพันธบัตรของฉันคือพันธบัตรของคุณน่ะมีการซื้อไว้นะครับ รุ่นอะไรบ้างนะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมาสู่หน้าจอนี้นะครับ เห็นไหมง่ายนิดเดียวเลยนะครับ ถ้าสำเร็จเนี่ยมันจะขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็เติมเงินได้นะ การเติมเงินเข้า Wallet สบมนะครับ การเติมเงินเข้า Wallet สบมจะสามารถดำเนินการได้จาก Mobile Banking ของธนาคารเท่านั้น ไม่รองรับการโอนจาก e-wallet นะครับ โดยสามารถทำ3วิธี การเติมเงินผ่านแอปกรุงไทย Next นะครับ กดปุ่มเติมเงินผ่านแอปกรุงไทย Next นะครับ เข้าสู่กระบวนการเติมเงินปกติผ่านกรุงไทย Next เติมเงินโดยใช้ Wallet สบม คัดลอกเลข Wallet สบม 15 หลัก เปิดแอป Mobile Banking ของธนาคาร เลือกใช้บริการโอนเงินพร้อมเพย์หรือเติมเงินพร้อมเพย์ใส่เลข Wallet สบม 15 หลักนะครับในช่องกรอกพร้อมเพย์แล้วก็ระบุจำนวนเงิน และทำรายการปกตินะครับ การเติมเงินโดยใช้ QR code นะครับ กดบันทึกเพื่อเก็บภาพ QR code ไว้ในมือถือ เปิดแอป Mobile Banking ของธนาคาร กดปุ่มนะครับ QR code แล้วสแกน QR code นั้นนะครับ เลือกปุ่มรูปภาพในเมนูนะครับ เลือกภาพ QR code ที่บันทึกนะครับ และระบุจำนวนเงินทำรายการก็เป็นอันเติมเงินได้สำเร็จนะครับ สามารถเติมเงินหรือเติมเงินเข้า wallet ได้สูงสุดไม่เกิน 50 ล้านบาท โอ้ยใครจะเติมมากขนาดนั้นนะครับ อาจจะเป็นไปได้นะ คราวนี้มาดูการซื้อพันธบัตรกันบ้างดีกว่า มาเข้าสู่หลักใหญ่ใจความละ การซื้อพันธบัตรสบมนะครับ วิธีการจองซื้อนะครับ ให้เข้าไปที่หน้านะครับ Wallet สบมนะครับ เลือกปุ่มซื้อขายพันธบัตรปุ่มใหญ่ๆเลยสีเหลืองๆเนี่ยนะครับคลิกเข้าไปปุ๊บ มันจะเห็นพันธบัตรที่เปิดขายในช่วงเวลานั้นนะครับ อย่างรุ่นเนี้ยนะจะเปิดขาย ตัว รุ่นอายุ 5 ปีกับ 10 ปีนะครับ มันก็จะมีโชว์ขึ้นมานะครับ ให้เลือกเลย สมมุติเลือก 5 ปีก็คลิกไปนะครับ มันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ให้อ่านรายละเอียดของรุ่นนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ แล้วก็เปิดอายุต่างๆ เข้าไปดูรายละเอียดก็ได้นะครับ ศึกษารายละเอียดกดติ๊กนะครับ กดติ๊กเช็คปุ๊บกดถัดไป คราวนี้ให้ระบุจำนวนเงินที่จองซื้อโดยระบุจำนวนคำนวณหน่วยที่ หน่วยลงทุนให้อัตโนมัตินะครับ คือคุณระบุจำนวนเงินเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะคำนวณหน่วยให้อัตโนมัติว่าจะซื้อกี่หน่วยนะครับ อ้างอิงราคาต่อหน่วยและปริมาณทวีคูณด้วยนะ คราวนี้ยืนยันพิน 6 หลักที่คุณตั้งไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในการจองซื้อพันธบัตรง่ายๆนะครับ ง่ายๆ ผมจองซื้อมาหลายรุ่นแล้วด้วยวิธีนี้แหละนะครับ สะดวกดี เนาะนะครับ ลองดู คราวนี้การโอนเงินออกจาก Wallet สบมล่ะทำได้ไหมนะครับ สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ โอนได้เฉพาะบัญชีธนาคารกรุงไทยของตนเองเท่านั้น เนื่องจากต้องตรวจสอบให้ได้ว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เดียวกับเจ้าของ Wallet นะ กดเมนูโอนออกนะครับ คราวนี้เลือกโอนกรุงไทยระบุบัญชีตนเองเท่านั้นนะครับ แล้วก็ระบุเลขบัตรประจำตัวประชาชนตนเองในกล่องพร้อมเพย์นะครับ ก็สามารถโอนออกได้นะ คือโอนออกบางทีเนี่ยเงินอัตราดอกเบี้ยมันเข้าตัว wallet สบมใช่ไหมมันจะเข้าไป เราต้องการใช้อัตราดอกเบี้ยเหล่านั้น เราก็ต้องการโอนเงินออกมานะครับยังบัญชีก่อนนะ จึงจะใช้ได้นะ ไม่งั้นเงินมันก็จะอยู่ในนี้แหละนะครับ ดอกเบี้ยรับ คำถามที่พบบ่อยเกี่ยวกับพันธบัตรนะครับ พันธบัตรหน่วยละ 1 บาทคืออะไร พันธบัตรออมทรัพย์ของกระทรวงการคลังที่กำหนดให้ราคาต่อหน่วยแค่หน่วยละ 1 บาทเท่านั้น ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้นะ เพราะราคาไม่แพงนะครับ สามารถซื้อพันธบัตรหน่วยละ 1 บาทผ่านช่องทางอื่นๆ เช่นธนาคารได้หรือไม่ พันธบัตรหน่วยละ 1 บาทสามารถเปิดขายนะครับผ่าน Wallet สบมบนแอปเป๋าตัง เท่านั้นนะ 3นะครับสามารถดูรายละเอียดพันธบัตรหน่วยละ 1 บาทได้ที่ไหน สามารถดูได้ ที่บัตรที่จำหน่ายนะครับผ่าน Wallet สบมได้ทันที ซื้อพันธบัตรหน่วยละ 1 บาท แล้วได้หลักฐานอะไรยืนยัน มีสลิปการทำรายการนะครับเซฟลงในโทรศัพท์ สามารถดูประวัติการทำรายการได้ที่ Wallet สบมเลย การจ่ายดอกเบี้ยจ่ายแบบไหน จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนจะเข้า Wallet สบมนะครับ มันไม่ได้เข้าบัญชีนะ เข้า Wallet สบม แล้วคุณก็ โอนออกจากบัญชีนะครับ สามารถโอนให้บุคคลอื่นได้หรือไม่ สามารถโอนให้กับบุคคลอื่นได้ตามระยะเวลาที่ระบุไว้หนังสือชี้ชวนนะครับ โดยสามารถติดต่อสาขาของธนาคารกรุงไทยนะครับ สามารถออกเป็นใบพันธบัตรได้หรือไม่ ไม่สามารถออกเป็นใบได้นะครับ อันนี้แบบไม่ไร้ใบพันธบัตร สามารถเอาไปค้ำประกันมิเตอร์ไฟฟ้าอื่นๆได้หรือไม่ สามารถขอหนังสือค้ำประกันได้ที่ Wallet สบมหลังจากวันจำหน่าย 2 วัน และติดต่อสาขาธนาคารกรุงไทยเพื่อรับเอกสาร สามารถขายคืนก่อนครบกำหนดได้หรือไม่ สามารถขายคืนในตลาดรองได้นะครับที่ Wallet สบมได้ตามระยะเวลาที่ระบุไว้ในหนังสือชี้ชวน ใบกำกับหักภาษีให้จ่ายจะได้รับอย่างไร เมื่อครบกำหนดการจ่ายดอกเบี้ยเอกสารจะส่งไปที่อีเมล และสามารถดาวน์โหลดเอกสารได้ที่ Wallet สบมในเมนูพันธบัตรของฉัน เมื่อครบกำหนดจะได้รับเงินคืนเงินต้นอย่างไร จ่ายเงินต้นทั้งจำนวนเข้า Wallet สบมในวันที่ครบกำหนด มีสมุดพันธบัตรให้หรือไม่นะครับ รายการซื้อหรือทำธุรกรรมหลังการขายจะไม่ได้นำไปรวมในสมุดพันธบัตรนะครับ หรือบอนบุ๊กแต่อย่างใดนะครับ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ 02265 8050 สำนักงานบริหารหนี้สินนั่นเองนะครับ หรือสอบถามนะครับการใช้งานบนแอปเป๋าตังผ่านกรุงไทย Contact Center 021111111 นะครับ ลองดูนะ เพราะฉะนั้นใครอยากออมรูปแบบพันธบัตรนะครับ ก็ลองไปออมได้เลยนะครับ